สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูบิ๊กอีกครั้งนะครับ กับกลุ่มสาระสังคมศึกษา ในรายวิชาประวัติศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความเป็นมาของท้องถิ่น ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนั้นนะครับ เราจะต้องมารู้ผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียนรู้เรื่องของท้องถิ่นของเรานะครับ ข้อที่สอง การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ข้อที่สาม หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาท้องถิ่น สี่ การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่น และห้านะครับ ความจริงกับข้อเท็จจริงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นนะครับ เรามาดูนะครับความหมายของท้องถิ่นของเรานะครับ ท้องถิ่นของเราคืออะไร นักเรียนทราบไหมครับ ท้องถิ่นของเราคืออะไร ท้องถิ่นของเรานะครับก็คือในท้องถิ่นหนึ่งเนี่ยจะมีหลายชุมชนนะครับอาศัยอยู่รวมกันมีลักษณะนะครับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่คล้ายคลึงกันนะครับทำให้มีลักษณะทางสังคมวัฒนธรรมนะครับร่วมกันเช่นประเพณีท้องถิ่นนะครับภาษาท้องถิ่นแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ยกตัวอย่างท้องถิ่นในภาคอีสานนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่แห้งแล้งนะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่ดินทรายนะครับจึงมีประเพณีนะครับที่เกี่ยวกับการขอฝนนะครับยกตัวอย่างการแห่นางแมว แล้วก็ประเพณี บั้งไฟนั่นเองนะครับเป็นการขอฝนของทางภาคอีสานนะครับ ต่อไปนะครับการสืบค้นนะครับความเป็นมาของท้องถิ่น เมื่อนักเรียนต้องการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นของของเรานะครับเราสามารถปฏิบัติได้นะครับแต่ในการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีขั้นตอนนะครับของทางประวัติศาสตร์เรามาดูนะครับขั้นตอนแรกคืออะไร ตอนที่หนึ่งนะครับเราจะต้องกำหนดเรื่องที่จะศึกษาก่อนนะครับหรือว่าเป็นการตั้งคำถามการกำหนดการกำหนดหัวข้อนั่นเอง นะครับก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะครับวิธีการทางที่จะศึกษาหาความรู้นะครับตั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่จะศึกษาตัวอย่างนะครับประเด็นการศึกษานะครับเกี่ยวกับภูมิภาคอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับแล้วก็ขยายขอบเขตการศึกษาออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัด นะครับหรือว่าจะเป็นระดับภูมิภาคนะครับยกตัวอย่าง เราจะศึกษาเกี่ยวกับประวัติ สำคัญต่างๆในชุมชนอาจจะเป็นประวัติของวัด นะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะครับหรือว่าจะเป็นบุคคลสำคัญในท้องถิ่นของเรานั่นเอง นะครับที่เรายกตัวอย่างนะครับในการกำหนดหัวข้อเนี่ยเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะง่ายนะครับต่อการที่จะศึกษาในเรื่องนั้นนะครับที่เราอยากจะทราบนั่นเอง ส่วนขั้นที่สองนะครับขั้นที่สองเนี่ยคือการค้นคว้าแล้วก็รวบรวมข้อมูล หรือว่ารวบรวมหลักฐานนั่นเองนะครับคือการค้นคว้าและรวบรวมหลักฐานข้อมูลนะครับทั้งที่เป็นหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรอง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองครับ คราวนี้นะครับเรามาดูหลักฐานนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่อะไร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเป็นหลักฐานข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือนะครับได้แก่จารึกพงศาวดารจดหมายเหตุนะครับหนังสือพิมพ์จดหมายบันทึกเอกสารทางราชการต่างๆนะครับที่มีตัวหนังสือนะครับเราจะเรียกว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็คือหลักฐานข้อมูลที่ไม่เป็นตัวหนังสือ นะครับได้แก่อะไรบ้างก็ยกตัวอย่างเช่นเครื่องมือนะครับเครื่องใช้ของคนในสมัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดเจดีย์อนุสาวรีย์เครื่องประดับอาคารบ้านเรือนนะครับเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโบราณวัตถุโบราณสถานนะครับถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองครับ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะครับคือการตรวจสอบหลักฐาน นะครับหลังจากที่เราได้รับข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องทำการตรวจสอบหลักฐานนะครับที่เรารวบรวมไว้นะครับว่ามีความถูกต้องน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับวิธีการตรวจสอบหลักฐานนะครับก็คือการนำหลักฐานนั้นนะครับมาเปรียบเทียบจากข้อมูลหลายๆแหล่งนะครับ ว่าแต่ละฉบับนะครับหรือว่าแต่ละข้อมูลนั้นเนี่ยมีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร โดยพิจารณาจากหลักฐานที่เรามีอยู่นะครับว่าหลักฐานดังกล่าวนั้นนะครับได้ผ่านการตรวจสอบนะครับความถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญมาแล้วหรือเปล่า ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือการเลือกนะครับแล้วก็การจัดลำดับข้อมูล หรืออาจจะเป็นการสรุปข้อมูลก็ได้นะครับก็คือเมื่อเรารวบรวมหลักฐานนะครับตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือแล้วนะครับเราจะต้องนำข้อมูลนะครับมาแยกประเภทนะครับแล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆนะครับว่าเหตุการณ์ใดนะครับเกิดขึ้นก่อนหรือหลังโดยการจัดเหตุการณ์เรื่องเดียวกันนะครับหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับไว้ด้วยกันเพื่อความสะดวกนะครับในการเรียบเรียงและก็นำเสนอข้อมูลนั่นเอง ขั้นสุดท้ายนะครับคือการนำเสนอครับ การนำเสนอนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยผู้ศึกษานะครับจะต้องนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบนั้นนะครับมาเลือกสรรแล้วก็เรียบเรียงนะครับเพื่อตอบคำถามหรือว่าอธิบายข้อสงสัยตามประเด็นนะครับที่เราต้องการศึกษา โดยใช้ข้อมูลหลักฐานต่างๆนะครับมาอ้างอิงเป็นหลักฐานนะครับเป็นเหตุเป็นผลในการนำเสนอในการนำเสนอนั้นเนี่ยจะมีด้วยกันหลายวิธีนะครับยกตัวอย่างนะครับอาจจะเป็นการเขียนเรียงความการเขียนหนังสือการเขียนรายงานหรือว่าการจัดนิทรรศการก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับในท้องถิ่น คือนอกจากนี้นะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยยังแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลานะครับที่เกิดขึ้นจากหลักฐานนะครับ ช่วงแรกนะครับเราจะเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะครับ ส่วนช่วงที่สองเราจะเรียกว่าหลักฐานชั้นรอง ต่อไปเรามาดูความหมายของแต่ละประเภทของหลักฐานกันนะครับ หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นนะครับก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับหรือจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยตรงเช่นภาพถ่าย เครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์โบราณบันทึกประจำวันจดหมายนะครับหรือว่าเมืองโบราณศิลาจารึกต่างๆนะครับเราจะเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นครับ ต่อไปนะครับเป็นหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองนะครับเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับหรือเรียบเรียงนะครับรวบรวมข้อมูลนะครับจากหลักฐานชั้นต้นได้แก่ตำนานการเล่าเรื่องนะครับท้องถิ่นที่สืบทอดต่อกันมานะครับเป็นเวลาช้านานนะครับแล้วนำมาเขียนขึ้นใหม่ในภายหลัง นะครับอาจจะยกตัวอย่างนะครับอาจจะเป็น อนุสาวรีย์นะครับวีรบุรุษนะครับวีรสตรีหนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับ ต่อไปนะครับความจริงกับข้อเท็จจริงนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นของเรา ความจริงคืออะไร อ่าความจริงนะครับก็คือเรื่องราวหรือเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นจริงสามารถตรวจสอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้นะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันและก็ยังสามารถยืนยันได้นะครับว่าหลักฐานนั้น มีอยู่จริงนะครับแล้วก็เป็นความจริงนะครับเราจะเรียกว่าความจริงนั่นเอง ส่วนข้อเท็จจริงนะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยคือข้อมูลที่เรารวบรวมจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลนั้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทราบว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นเนี่ยเป็นข้อมูลจริงนะครับ หรือความจริง นะครับ ซึ่งผู้ที่สร้างหลักฐานนั้นนะครับ อาจจะยังไม่มีความรู้ความชัดเจนในเรื่องนั้นนะครับ หรืออาจจะยังทำไมครับ อาจจะยังถูกปกปิดข้อมูลจริงอยู่ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ ครูบิ๊กนะครับขอจบการนำเสนอนะครับ ในเรื่องของความเป็นมาของท้องถิ่นเพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ